สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับครูบีอีกครั้งนะคะ และในสัปดาห์นี้ค่ะเด็กๆเราจะมาเรียนรู้ในหน่วยผักสดแสนอร่อยค่ะเด็กๆแต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะวันนี้ครูบีก็จะมีนิทานสนุกๆอีกหนึ่งเรื่องมาฝากเด็กๆค่ะเด็กๆอยากฟังนิทานกันหรือยังเอ่ยถ้าอยากฟังแล้วเราไปฟังนิทานกันเลยค่ะว่านิทานเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าอะไรไปกันเลยค่ะ นิทานเรื่องผักแสนดี เราไปดูกันเลยนะคะเด็กๆว่าในเนื้อหานิทานนั้นจะมีผักชนิดไหนบ้างไปดูกันเลยค่ะ ผักสดมากมายหลากหลายวิตามินปลูกทั่วทุกถิ่นอร่อยลิ้นกินเพลิน ผักบุ้งยอดเรียวใบเขียวน่ากินทั้งมีวิตามินบำรุงสายตา ผักชีสีเขียวต้นเรียวใบหยัก ใครก็รู้จักเป็นผักกลิ่นหอม ต้นหอมใบยาวหัวขาวสดใส ลองลิ้มติดใจ ไม่เชื่อต้องชิม ตำลึงชูยอดหนวดกอดพันหลักใบอ่อนอร่อยนะเป็นผักมีประโยชน์ ฟักทองผลใหญ่เนื้อในสีเหลืองคุณค่าครบเครื่องทั้งเรื่องหวานคาว ผักกวางตุ้งนี้อร่อยดีกินง่ายปรุงได้หลากหลายไม่มีเบื่อเลย หัวอยู่ในดินกลิ่นหอมเนื้อขาวรูปทรงอวบยาวเจ้าหัวผักกาด คะน้าต้นใหญ่ ก้านใบเขียวสวยมีวิตามินด้วยช่วยให้แข็งแรง ผลยาวเป็นฝักอยากกินบ้างไหม กรุบกรอบถูกใจ นี่ไงถั่วฝักยาว สีส้มสดใส หัวอยู่ในดินเป็นผักน่ากินแครอทนั่นเอง ก็จบกันไปแล้วนะคะเด็กๆสำหรับนิทานเรื่องผักแสนดีนั่นเองค่ะเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆสนุกหรือเปล่าเอ่ยในเนื้อเรื่องในนิทานนะคะก็จะประกอบไปด้วยผักต่างๆนานามากมายเลยค่ะแล้วเรามาดูกันนะคะว่าในสัปดาห์นี้ครูบีจะนำผักอะไรมาให้เด็กๆดูบ้างไปดูกันเลยค่ะ เราไปดูผักชนิดแรกกันเลยค่ะเด็กๆ อะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ และนี่ก็คือแตงกวานั่นเองค่ะเด็กๆ เก่งมากๆเลย ไปดูกันอีกเลยนะคะ อะไรคะเด็กๆ รู้จักไหมเอ่ย มะเขือเทศนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลย ไปดูกันอีกนะคะ อะไรคะเด็กๆ ฟักทองนั่นเองค่ะ เด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ มีอีกนะคะเด็กๆ ไปดูกันเลย อะไรเอ่ย เด็กๆรู้จักไหมคะ แครอทนั่นเองค่ะ เด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ ยังไม่หมดนะเด็กๆ ไปดูกันอีกเลยค่ะ อะไรคะเด็กๆ คุ้นๆหรือเปล่า ใช่แล้วค่ะ และนี่ก็คือผักกาดขาวนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะเด็กๆ ไปดูกันเลยค่ะ อะไรคะ บล็อกโคลีนั่นเองค่ะ เด็กๆ เก่งมากๆเลย มีอีกนะคะเด็กๆ ช่วยครูบีทายหน่อยนะคะ อะไรคะเด็กๆ กะหล่ำปลีนั่นเองค่ะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ ไปดูกันอีกนะคะ อะไรคะ เห็ดนั่นเองค่ะ เด็กๆ เก่งมากๆเลย ต่อไปนะคะ ยังไม่หมดนะเด็กๆ ช่วยครูบีทายก่อนนะคะ ว่ามีผักชนิดไหนบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆ รู้จักไหมนะผักชนิดนี้ ใช่แล้วค่ะ และนี่ก็คือพริกนั่นเองค่ะ เด็กๆ ต่อไปค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ เด็กๆ ช่วยครูบีตอบเสียงดังๆหน่อยนะคะ ไปดูกันเลย อะไรคะ ข้าวโพดนั่นเองค่ะ เด็กๆ เก่งมากๆเลย ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ และต่อไปนะคะ ก็เป็นใบงานของเราค่ะ เด็กๆ เด็กๆ เปิดมาหน้านี้พร้อมกับครูบีเลยค่ะ เป็นใบงานที่ สิบหก นะคะ เด็กๆ เปิดมาเจอหน้านี้หรือยังเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ถ้าเปิดมาแล้วนะคะ เด็กๆ เรามาดูจุดประสงค์กันเลยค่ะ จุดประสงค์นะคะก็คือฝึกการออกเสียงพยัญชนะไทยนั่นเองค่ะเด็กๆ ส่วนคำชี้แจงนะคะก็คือให้นักเรียนออกเสียงพยัญชนะไทยให้ถูกต้องนะคะ และก็ระบายสีภาพให้สวยงามด้วยค่ะ เรามาฝึกอ่านพยัญชนะไทยกันเลยนะคะ เด็กๆ เด็กๆ เห็นหรือเปล่าว่านี่คือตัวอะไรคะ อ่า และนี่ก็คือตัวดอชดา เด็กๆลองฝึกออกเสียงนะคะ ดอชดา อีกหนึ่งครั้งค่ะเด็กๆ ดอชดา เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ และเมื่อเด็กๆฝึกออกเสียงเสร็จแล้วเด็กๆก็อย่าลืมระบายสีนะคะ เมื่อทำใบงานเสร็จแล้วอย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปส่งมาอวดครูบีหน่อยนะคะ ว่าเด็กๆได้ทำการบ้านเสร็จแล้วค่ะ และในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมไปฝึกทบทวนนะคะ ว่าวันนี้ครูบีสอนเรื่องอะไรนะคะ และสำหรับวันนี้ครูบีขอตัวลาไปก่อนนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย